นี่ไม่ได้เชือดไก่ให้ลิงดูแต่เอาจริงมากับทุกเคสค่ะ ล่าสุดพี่ขิงเอกนัฏกับพี่โอธิติพัฒน์และทีมสุดซอย ลุยโรงงานหลอมเหล็กสองแห่ง เจอว่าลักลอบหลอมเหล็กเส้นแบบ ไอ เอฟ แบบคาตา ทั้งที่สั่งปิดไปแล้ว คาหนังคาเขาขนาดนี้งั้นต้องเจอรับคดีไปด้วยเหมือนกัน อย่างน้อยๆก็โทษคุก สี่ ปี ปรับ สี่แสน บาท และปรับรายวันจนกว่าจะหยุด แถมมีคนงานจีนที่ไม่มีใบอนุญาตมาอีก เหล็กเส้นที่ตรวจได้รอบนี้มีมูลค่ากว่า สิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทค่ะ เป็นของบริษัทชลบุรีสเปเชียลสตีลกรุ๊ปจำกัด อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ มีบริษัทเถิงเฟิงสตีลจำกัดเป็นผู้ลงทุน ถือว่าร่วมทุนไทยจีน ประเด็นอยู่ที่เครื่องหลอมเหล็กแบบ ไอ เอฟ นั้นเป็นเครื่องที่เขาจะยกเลิกกัน เพราะผลิตแล้วเหล็กตกเกรดก็เกรงว่าจะซ้ำรอยตึกสตง.แบบที่มีเหล็กเส้นตกเกรดของซินเคอหยวนอยู่ เคสนี้ที่จริงมีโทษเพิ่มเท่าตัวค่ะ เพราะได้ให้หยุดประกอบกิจการและให้ปรับปรุงแก้ไขโรงงานเพราะปล่อยมลพิษ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขออนุญาตประกอบกิจการอีกครั้ง แต่มาพบว่ายังลักลอบผลิตเหล็กทำให้บริษัทเถิงเฟิงจะถูกดำเนินคดี ฐานทำผลิตภัณฑ์โดยไม่ได้รับอนุญาต โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สอง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แถมยังมีฐานลักลอบติดเครื่องหมายมอก.โดยไม่ได้รับอนุญาต โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สอง ล้านบาท พร้อมกับจะชงเรื่องไป ดี เอส ไอ ให้เป็นคดีพิเศษค่ะ